ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นตัวอย่างของการสาธิตการสอนเพลงปลุกใจเราสู้นะคะสาเหตุที่นำเพลงปลุกใจเราสู้มาเป็นแบบอย่างนี้ก็เนื่องจากว่าเพลงปลุกใจเราสู้เนี่ยใช้ลีลาท่ารำกำกำแบแบนะคะคือใช้ท่าทางธรรมชาติผสมกับ ท่ารำทางนาฏศิลป์นะคะท่ารำทางนาฏศิลป์ที่ใช้ในเพลงเราสู้นี้เราก็ใช้ภาษาท่ารำค่ะ นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ผู้เรียนควรจะทราบเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาเพลงปลุกใจเราสู้ซะก่อนนะคะ เพลงปลุกใจเราสู้เป็นเพลงปลุกใจที่เป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงพระราชนิพนธ์ต่อจากเพลงความฝันอันสูงสุด คำร้องของบทเพลงปลุกใจเราสู้นี้นะคะมีสาระในพระราชดำรัส ที่พระราชทานแก่สมาชิกสภานิติบัญญัติ ซึ่งประกอบด้วยข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจที่เข้าเฝ้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินณพระตำหนักจิรดารโหฐาน ต่อมานายสมภพจันทรประภา ได้ขอพระราชทานพระราชดำรัสนี้มาแต่งเป็นบทกลอน ใช้ประกอบการแสดงต่างๆที่เกี่ยวกับความรักชาติ เทิดทูนพระมหากษัตริย์ และส่งเสริมความสามัคคีในหมู่คณะ ผู้ประดิษฐ์ท่ารำประกอบเพลงปลุกใจเราสู้นะคะเป็นปรมาจารย์แห่งวงการนาฏศิลป์ไทย สองท่านนะคะคือคุณครูเฉลยสุขวณิช ผู้เชี่ยวชาญการสอนนาฏศิลป์ไทยวิทยาลัยนาฏศิลป์และศิลปินแห่งชาติค่ะ และคุณครูละมุนยมคุปนะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญการสอนนาฏศิลป์ไทยวิทยาลัยนาฏศิลป์กรมศิลปากรค่ะ ลักษณะและรูปแบบของการแสดงเพลงปลุกใจเราสู้นะคะ เป็นการแสดงชุดเบ็ดเตล็ด นะประเภทเพลงปลุกใจ ลักษณะการรำจะรำคู่ชายหญิงที่สอดประสานหรือสัมพันธ์กัน ด้วยลีลาท่ารำที่แข็งขันแข็งแรง การแสดงเป็นการตีบทโดยใช้ภาษาท่ารำบ่งบอกความหมายตามเนื้อร้อง ให้คนไทยรักและหวงแหนแผ่นดินโดยถือว่าเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน ที่จะต้องเตรียมพร้อมในการต่อสู้เพื่อรักษาประเทศไทย เช่นเดียวกับที่บรรพบุรุษได้รักษาไว้ ท่วงทำนองของบทเพลงมีลีลาอารมณ์ที่จริงจังหนักแน่น เร้าใจให้รู้สึกรักชาติ ขณะขับร้องต้องเปล่งเสียงคึกคักเข้มแข็งและการแสดงท่าประกอบควรเป็นท่าที่ขึงขังน่าเชื่อถือจริงจัง สอดคล้องตรงตามจังหวะและความหมายของคำร้องค่ะ ลักษณะการแต่งกายนะคะ เพลงปลุกใจเราสู้เป็นชุดการแสดงที่มีผู้แสดงสองฝ่ายคือผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ ผู้ชายจะใส่เสื้อแขนกุดลงยัน นุ่งโจงกระเบนหยักรั้ง ใส่ตะกรุดพันเชือกถัก และคล้องคอด้วยผ้ายัน ผู้หญิงใส่เสื้อคอกลมแขนกระบอก ห่มผ้าตะเบงมาน นุ่งผ้าโจงกระเบน ใส่ตะกรุดดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ โอกาสที่ใช้แสดงเพลงปลุกใจเราสู้นะคะ ใช้แสดงเป็นชุดเอกเทศในงานทั่วไปนะคะ สำหรับเนื้อร้องทำนองเพลงและดนตรีใช้วงดนตรีสากลบรรเลงทำนองเพลงปลุกใจเราสู้ ใช้จังหวะมาร์ช ซึ่งมีเนื้อร้องและทำนองเพลงดังนี้นะคะ บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเย่า เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว การสอนเพลงปลุกใจเราสู้นะคะ สอนตามมาตรฐานส 3.1 นะที่ว่าเข้าใจและแสดงออกทางนาฏศิลป์อย่างสร้างสรรค์ วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์คุณค่าทางนาฏศิลป์ถ่ายทอดความรู้สึกความคิดอย่างอิสระ ชื่นชมและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน นะคะ เน้นที่ตัวชี้วัดมทส 3.1 ป 4/2 นะคะใช้ภาษาท่ารำใช้ภาษาท่าและนาฏยศัพท์หรือศัพท์ทางการละครง่ายๆในการถ่ายทอดเรื่องราว สาระการเรียนรู้แกนกลาง หลักการใช้ภาษาท่าและนาฏยศัพท์ประกอบเพลง ตัวอย่างการแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทเพลงปลุกใจ เพลงปลุกใจเราสู้นะคะ จุดประสงค์ของการเรียนในเรื่องนี้นะคะ 1นะคะ ผู้เรียนต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเพลงปลุกใจเราสู้ 2. มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะและรูปแบบการแสดงเนื้อร้องทำนองเพลงและดนตรีที่บรรเลงประกอบเพลงปลุกใจเราสู้ 3. มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโอกาสที่ใช้ในการแสดงเพลงปลุกใจเราสู้ 4. มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของเนื้อเพลงปลุกใจเราสู้ 5. มีความรู้และทักษะในการใช้ภาษาท่ารำ และนาฏยศัพท์ประกอบเพลงปลุกใจเราสู้ 6. มีทักษะในการร้องเพลงปลุกใจเราสู้ 7. มีทักษะในการปฏิบัติท่ารำเพลงปลุกใจเราสู้ 8. มีทักษะในการสื่ออารมณ์และความรู้สึกสอดคล้องตามบทร้องและทำนองเพลงปลุกใจเราสู้ค่ะ สำหรับเกณฑ์การประเมินเพลงปลุกใจเราสู้นะคะ อธิบายประวัติความเป็นมาของเพลงปลุกใจเราสู้ได้อย่างถูกต้อง อธิบายลักษณะและรูปแบบการแสดงเนื้อร้องทำนองเพลงและดนตรี ที่บรรเลงประกอบเพลงปลุกใจเราสู้ได้อย่างถูกต้อง อธิบายโอกาสที่ใช้ในการแสดงเพลงปลุกใจเราสู้ได้อย่างถูกต้อง อธิบายความหมายของเนื้อเพลงปลุกใจเราสู้ได้อย่างถูกต้อง อธิบายและสาธิตการใช้ภาษาท่ารำ และนาฏยศัพท์ประกอบเพลงปลุกใจเราสู้ได้อย่างถูกต้อง อธิบายหลักและวิธีการปฏิบัติท่ารำเพลงปลุกใจเราสู้ได้อย่างถูกต้องนะคะ ร้องเพลงปลุกใจเราสู้ได้อย่างถูกต้อง ปฏิบัติท่ารำเพลงปลุกใจเราสู้ได้อย่างถูกต้อง และสื่ออารมณ์และความรู้สึกสอดคล้องตามบทร้องทำนองเพลงปลุกใจเราสู้ค่ะ แบบประเมินนะคะสำหรับแบบประเมินเพลงปลุกใจเราสู้ในด้านความรู้จะใช้วิธีการวัดผลโดยการใช้แบบทดสอบแบบฝึกหัดหรืออื่นๆก็ได้นะคะ ในส่วนของการประเมินผลการปฏิบัติร้องและรำนั้นใช้วิธีการสังเกตการปฏิบัติในเรื่องต่อไปนี้ค่ะ การอธิบายและสาธิตหลักและวิธีการปฏิบัติท่ารำเพลงปลุกใจเราสู้ ในกรณีนี้นะคะผู้เรียนจะต้องอธิบายและสาธิต หลักและวิธีการปฏิบัติ โดยใช้ท่าทางธรรมชาติและก็ภาษาท่ารำประกอบ ในการรำเพลงปลุกใจเราสู้นะคะ ผู้เรียนนะจะต้องร้องเพลงปลุกใจเราสู้ นะโดย ร้องได้ถูกต้องในเรื่องต่อไปนี้นะคะ ร้องได้ถูกต้องตามเนื้อเพลง ร้องออกเสียงอักขระได้ถูกต้องร้องได้ถูกต้องตามจังหวะและทำนองเพลงค่ะ สำหรับการปฏิบัติท่ารำเพลงปลุกใจเราสู้นะคะ จะต้องสังเกตนะคะในเรื่องต่อไปนี้นะคะ ความถูกต้องของท่ารำในการใช้ภาษาท่าหรือภาษาท่ารำนะคะ ความถูกต้องของจังหวะ การแปลแถว นะคะการสื่ออารมณ์และความรู้สึกสอดคล้องตามบทร้องและทำนองเพลงค่ะ ต่อไปนะคะจะมีตัวอย่าง วิธีทัศน์ การรำ เพลงปลุกใจเราสู้ค่ะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนล้นภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนล้นภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว